กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้สาวไลก็มาอยู่สวนสาธารณะ แถวคลองเตยเนาะทุกคนมื้อนี้สิพาทุกคนไปชมบรรยากาศอยู่อ่าสวนในสวนเนาะทุกคน บรรยากาศในสวนโคตรดีเลยทุกคนแบบเฮาสิไปเลาะไปชมว่ามันมีหยังแน่เนาะซึ่งสาวไลก็ได้เห็นอ่าคนหลายคนเนาะเขา ถ่ายเขาเฮ็ดคลิปอยู่ในสวนนี่นะแบบคือมันงามแฮงเนาะมื้อนี้สาวไลก็สิพาทุกคนไปเลาะไปชมเบิ่งเนาะอยู่ในอ่าใจ เอ่อสวนอันนี้ก็สิอยู่ใน กลางกรุงเลยเนาะทุกคนอยู่แถวอโศกนะทุกคน ซึ่งสาวไลก็บ่เคยไปเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง ว่ามันมีหยังแน่เนาะซึ่งเขาว่า มีนักท่องเที่ยวหลายคนเนาะมา ออกกำลังกายมาชมมา พักหม้องนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยว่ามีหยังเนาะ ก็คือแถวนี้ก็สิ เต็มไปด้วยธรรมชาติเนาะทุกคนทั้งๆที่มันอยู่ในอ่าใจกลางเมืองเลยทุกคนเดี๋ยว สิให้เบิ่งเลย แบบ วิวโคตรได้เลยทุกคน บ่คิดเลยว่าในเมือง กรุงยังสิมีแบบนี้เนาะทุกคน แบบธรรมชาติแบบมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆเนาะทุกคน ซึ่งบ่เคยมาเนาะหม้องนี้เนาะก็เลยแบบ บ่คิดเลยว่ามันสิมีแบบนี้เนาะทุกคน แต่มันก็ยังมีเนาะแบบมีพวกสัตว์เนาะทุกคน มีก็สิมีพวกนกพวกกาพวกกระรอกเนาะทุกคนหลายเนาะ ซึ่งเขาอนุรักษ์ไว้เนาะทุกคนแบบ งามแล้วก็หลายแรงเนาะทุกคน เบิ่งข้างหลังก็อู้ งามเนาะทุกคน บรรยากาศก็ได้ดีเลย เย็นเนาะ แต่คนข้างหน้านี่ก็ เขาออกกำลังกายนะทุกคนแบบ มีแต่พวกเอ่อต่างชาตินะทุกคนชาวต่างชาติเขามาออกกำลังกาย เห็น เขาย่างหมด มีแต่เสียงนกเสียงกาฮ้องเนาะ โอ้สาวไลบ่คิดเลยว่าเอ่ออยู่ใน เอ่อกรุงเทพว่าสิมีแบบนี้เนาะทุกคน ในกลางกรุงเลยนะทุกคนแบบ บ่คิดว่ามันยังสิมีแบบนี้เนาะ แต่ก็ยังมีเนาะแบบคือธรรมชาติบ้านเราหั้นนะทุกคน แต่ว่ามันกว้างแรงเดะสวนอันนี้ค่ะ เดี๋ยวสาวไลสิกลับกล้องให้อ่าพี่น้องได้เบิ่งเนาะทุกคน ว่ามัน มันก็มีแบบมา เห็นบ่ คือภูอะนะทุกคนอยู่ข้างหลังเนาะ อู้ ลมเย็นเย็นดีแบบโอ้เหมาะกับการไปนั่งแล้วก็เอ่อกินน้ำเย็นๆนะทุกคนแบบนี้นะ คือแบบกว้างแฮงสวนอันนี้ค่ะ ไปบ่ถึกเลยทุกคนน่ะ เป็นเสียงนกจิบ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 เนาะ ได้ยินเขาว่า มันมีสะพานแบบยาวนะทุกคนเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งไปรับชมนำกันเนาะ ได้ยินเขาว่ามีสะพานบ่มีหยังบ่ในสวนอันนี้แต่ว่ามันสาวไลก็บ่ฮู้ว่าอยู่จุดใดอยู่หม้องใดเนาะเพราะว่ามันกว้างแฮงเนาะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวนี้สาวไลก็สิแบบ พาทุกคนรับชมอ่าบรรยากาศแถวนี้ก่อนเนาะเพราะว่ามัน ว่าไปออกกำลังกายแบบโอ้แบบโคตรดีเลยทุกคน แบบสุดยอดล่ะมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสาวไลนะสาวไลก็มาย่างมาเดินมา มาเล่นอยู่นี่แหละทุกคน เพราะว่าเคยเห็นเขามา เขาเอามาลงเนาะจุดนี้ค่ะลงใน YouTube เนาะสาวไลก็เลยไปตามเนาะก็บ่ฮู้ว่ามัน อยู่ติดกับหม้องตัวเองอยู่เนาะทุกคนอันนี้ก็คืออยู่หม้องคลองเตยแถวคลองเตยเนาะสาวไลก็อยู่หม้องเอ่อแถวบ่อนไก่เนาะทุกคนแต่ว่าสาวไลบ่เคยมาหม้องนี้เนาะ หาก็มามื้อนี้นะโอ้ บรรยากาศได้เลย เบิ่งมันก็สิมีแบบว่า คลองมีต้นดอกบัวเด้ทุกคนคือนายบ้านเฮาคันว่าเข้าแถวนี้หั้น เห็นบ่ ต้นดอกบัวป่า อู้งามแท้ ไปรับชมแบบในป่าเนาะแต่ว่ามันบ่แม่นในป่าเนาะมันอยู่ใน กรุงเทพเนาะทุกคน เราไปชมแบบบรรยากาศอยู่คือมันคืออยู่บ้านเราป่า งามงาม ว้าวดอกบัวเราเก็บได้บ่นี่เนาะ แบบดอกบัวแบบงามทุกคนแต่ว่าตอนนี้หั้นเอ่อมันโอ้คันเรามาช่วงตอนมันดอกใบไม้งามมันคือสิงามอยู่เนาะทุกคน ตอนนี้มันเหี่ยวแล้วนะทุกคน ดอกบัวสี สีบัวแล้วก็สีขาวเนาะ อู้เราเอาได้บ่นี่ คือมันแบบงามนะ งาม ได้บ่เนี่ย กำลังแบบออก อู้ อยากได้เด้อ แต่ว่าบ่ฮู้เอาได้บ่เนาะทุกคน บ่กล้าเอาคือกัน เพราะว่าเราบ่เคยมาเนาะ อืม เสียดายเด้อ เราบ่ได้มาตอนช่วงมัน มัน ใบมันยังงามเนาะทุกคน คันว่าใบมันยังงามแบบ โอ้ คือสิแบบ งามแฮงแถวนี้ แต่ว่าตอนนี้ดอกมัน ทั้งดอกทั้งใบไม้มันเหี่ยวแล้วนะทุกคน โอ้ ล้างมือ ล้างมือก็ได้ ล้างมือในอ่า ต้นดอกบัวทุกคนนะ ก็คือน้ำฝนเนาะนี่นะ น้ำฝนตกแล้วก็มาค้างแน่ อืม บ่คิดเลย บ่คิดบ่ฝันเลยว่ามันสิมีในนี้ แบบนี้เนาะทุกคน อยู่ในเมืองกรุงเทพมันก็ยังมีแบบ บรรยากาศแบบให้ชมคืออยู่บ้านเราเนาะทุกคน โอ้ เมืองนั้นกำลังเป็นแบบดอกงามๆทุกคน อืม อู้ แฮงเข้าแฮงลึกเด้อแท้นี่ จักสิไปซอดทางใดเนาะบ่ฮู้เนาะ จักมันสิไปทะลุหม้องใดนะทุกคน มีแต่ป่าแถวนี้ เดี๋ยวสิกลับไปเบิ่งอ่าทางนั้นอีกเนาะ ฉันอยู่ โอ้เนี่ยนี่นะ งามแท้เด้ กำลังมาเนาะ กำลังแบบ อืม อยากได้มันเนี่ย แบบมองนี่คือกว้างแห้งต้นดอกบัวเนาะ แต่ว่ามันเหี่ยวนะทุกคนเสียดายเด้ เราบ่ได้มาตอนมันดอกนะ คันมาสิได้ถ่ายรูปตรงนี้แบบงามเนาะทุกคน เพราะว่ามันมีดอกบัวเด้ทุกคน เห็นบ่ มันเหี่ยวหมดนะทุกคน เสียดายเด้ อ่า ที่ ที่สาวไลเคยเห็น อ่า มันเป็นหมากบ่ มันเป็นที่เขากินเม็ดๆหั่นทุกคน หั่นน่ะ มันก็สิแห้ง บ่มีไผเก็บกินเนาะทุกคน บักหลายๆหนึ่ง มันแห้งหมดนะทุกคน แห้งเหี่ยวเบิดเนาะ โอ้ บ่มีไผเก็บกินเนาะ อ๋อจังได้ คลิปนี้สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน จังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวไลแหน่เด้อทุกคน บ๊ายบาย